วันนี้ข้ามีเรื่องจะมาเล่า ชีวิตหลังแต่งงานของข้ากับหลานจ้านหลังจากแต่งงานกันไปข้ากับหลานจ้านก็เริ่มวางแผนครอบครัว แต่ข้าก็คิดไม่ออกอะเลยไปขอดูแผนครอบครัวของหลานจ้าน แต่เองได้ยังอะได้แล้วเหรอ และข้าก็ได้เหลือบไปเห็นแผนครอบครัวของหลานจ้านว่าหลานจ้านอยากมีลูกกับข้าเท่ากฎของบ้านตระกูลหลาน โอ้โหเยอะไปปะเนี่ยไอ้หลานจ้านทำไมถึงอยากมีลูกเยอะขนาดนี้ล่ะ
รวยเกินไป อยากมีลูกไว้ช่วยใช้เงิน
หลานจ้านคือว่าข้าว่าข้าไม่ไหวหรอกสามคนก็พอมั้งข้าว่า หลานจ้านเริ่มไม่พอใจกับการที่ข้าอยากมีลูกแค่สามคนน่ะข้าเลยเพิ่มให้เป็นห้าคนเอาไปเลยห้าคนเนี่ย หลานจ้านไม่พอใจมาก ข้าจึงพยายามอธิบายให้หลานจ้านฟัง ตั้งหลายพันคนข้าไม่ไหวหรอก
ขึ้นเตียง ขึ้นเตียงเดี๋ยวนี้
แต่หลานจ้านไม่ฟังข้าเลยอะแถมใช้อารมณ์รุนแรงกับข้าอีกอะเอะอะไรก็ขึ้นเตียงไร้ศีลธรรมที่สุดเลยหลังจากนั้นหลานจ้านก็ โอ้โหกระบี่อันใหญ่ที่แสนงดงาม เอ๊ะเดี๋ยวสิหลานจ้านข้ายังเล่าไม่จบเลยอะจะพาข้าไปไหนเนี่ย
ขึ้นเตียง ว่าอิง เย็นนี้อยากจะกินอะไร
ข้ากินอะไรก็ได้ละตามใจเจ้าเลย
งั้นกินผักต้มไหม
จะกินแต่ผักหรือไงไม่เอาอะ
ข้าวโพดล่ะ
ขี้เกียจแทะ
ปลาย่างไหม
ไม่เอาอะเหม็นคาวปลา
จะแดกอะไรกันแน่ล่ะเนี่ยฮะ หิวแล้วนะ
อะไรก็ได้ที่ง่ายๆอะ
ข้าวคลุกน้ำปลาไหม ง่ายดี
สิ้นคิดที่สุดเลยคิดได้ไงเนี่ย
โอนิกิริล่ะ
ไม่อิ่ม
หมูสามชั้นทอดเป็นไง
ก็ดีนะแต่อ้วนน่ะไม่เอาเลยเขาอยากผอมเท่าลิซ่า
งั้นแดกสลัดผักไหม
ก็บอกว่าไม่แดกผักไง
มาม่าไหมล่ะมีหลายยี่ห้อ
มีแต่ผงชูรสทั้งนั้นน่ะไม่เอาเลยเดี๋ยวหัวโปก
แกงเผ็ดไหมล่ะ
ตัวเองจำไม่ได้หรือไงว่าเขาไม่กินเผ็ดนะ
แดกตีนไหม
สามีเมื่อกี้มึงว่าไงนะ
อ๋ออ๋อหมายถึงตีนไก่
ไม่เอา เงี้ยตัวเองให้เงินเขาทำไมตั้งห้าพันน่ะ
อยากจะเสวยอะไรก็ไปหาแดกเอาเองแล้วกัน อะไรก็ได้ง่ายๆพ่อง